สวัสดีครับพี่กิติครับ
สวัสดีครับ
ส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีกิติ
พี่ตาสวัส
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
ดีครับ
อ่านะครับ วันนี้นะครับ พบกับรายการสพททอล์กนะครับพี่กิตินะครับสืบสันติพงศ์นะครับนายกสมาคมทางกายหรือทางเคลื่อนไหวตากนะครับอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับของท่านก็คือท่านเลขานุการนะครับ เครือข่ายทูตอารยสถาปัตย์ไทยนะครับอ่านะครับวันนี้นะครับเราจะมาคุย ในเรื่องของนะครับการขับเคลื่อนด้านงานอาชีพนะครับของ คนพิการนะครับที่พี่กิติตำมันอยู่ในพื้นที่และก็ในภาพรวมทั้งหมดนะครับ ประเด็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะถามว่าตอนนี้พี่กิติที่ขับเคลื่อนงานในเรื่องของด้านอาชีพที่จังหวัดตากมีอะไรบ้างนะครับครับผม
ด้านการส่งเสริมอาชีพเนี่ยก่อนอื่นจะเท้าความก็ตั้งแต่สมัยที่ที่เราเริ่มเข้าวงการใหม่ๆเนาะ
อ่า ครับผมครับ
โดยท่านนายกสุประชีพดิเทศนี่แหละท่านท่านก็มีนโยบายว่าอยากจะสร้างพวกเราขึ้นมาเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ให้ให้เป็นคนเนี่ยที่จะขับเคลื่อนงานคนพิการในพื้นที่ก็คือให้ไปลงไปช่วยคนพิการในพื้นที่เนาะ
อ่า อืมอืมอืม
ท่านเน้นหนักมากเรื่องอาชีพท่านบอกว่าถ้าคนพิการเราเนี่ยยัง
ครับ
ยังอดอยากอยู่เนี่ยหรือยังไม่มีรายได้อยู่เนี่ยมันจะทำเรื่องอื่นมันก็ทำยาก
อืม ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นั่นนะมัน ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงให้ให้พยายามเน้นหนักไปในเรื่องที่ที่จะให้คนพิการเนี่ยมีอาชีพ
ใช่ อาชีพนะครับ
นั่น เออนั่นนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันก็คือดีอย่างหนึ่งก็คือท่านจะไม่ค่อยล็อกว่าว่าจะให้เราไปทำอะไรแต่จะเปิดให้เราเนี่ย
ครับผม อ่า
ไปออกแบบในพื้นที่เองว่าว่าเรื่องอาชีพเนี่ยแล้วแต่สมาคมคนพิการจังหวัดผู้นำจังหวัดเนี่ย
อ่าอ่า อ่า
จะไปส่งเสริมกันอย่างไรนั่นนะเนาะจะไปกันอย่างไรไอ้ผมก็กลับมานึกต่อแล้วก็ออกแบบกันต่อว่าไอ้จังหวัดเราเนี่ยมันมัน
ครับผม ครับผมครับ ครับ
มันเรื่องการส่งเสริมอาชีพถ้าเรามัวแต่อบรมอบรมอบรมเนี่ย
อืม
คนพิการก็กลับไปมันมันก็ไม่ไม่ได้อะไรขึ้นมานะเพราะว่ามันมันไม่มีการส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง
เออ เออ ครับ
นั่นนะฮะในส่วนของเราเนี่ยที่เราเน้นหนักทำก็คือยิงตรงไปสู่อาชีพทั้งรายเดี่ยวแล้วก็รายกลุ่ม
ครับผม ครับ อ่าอ่า
นั่นนะฮะส่วนอาชีพรายเดี่ยวเราจะใช้ใช้ประโยชน์กลไกของกฎหมายอ่ะ
ครับ อืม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 
ในเรื่องมาตราสามสิบสาม สามสิบห้า สองอันนี้ให้เกิดประโยชน์กับคนพิการมากที่สุด นั่นนะซึ่ง
ครับผมครับครับ
ในจังหวัดเราเนี่ยมีการส่งเสริมก็คือองค์กรสมาคมคนพิการทางกายหรือการเคลื่อนไหวเนี่ยจะเป็นตัวกลาง
อืม อ่า
ในการประสานหาตำแหน่ง
อ่า
นะหาตำแหน่งไม่ว่าตำแหน่งงานจาก
อืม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  ครับผม
จากส่วนกลางหรือที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลต่างๆเนี่ย หรือว่าตำแหน่งงานที่อยู่ในเขตอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเราเนี่ย
อืมอืมอืม
นะให้มาใช้มาตราสามสิบสามกับสามสิบห้ากันที่จะเอาลงมาให้คนพิการในจังหวัดเรา
ครับ ครับ ครับผมครับครับผมครับ
นั่นนะฮะตรงนี้ นะเป็นรูปแบบของการ ทำงานในหน่วยงานทำงานในชุมชนนะครับนะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ประโยชน์ในชุมชน
ก็คือก็คือลักษณะว่าคือปรับงานให้เข้ากับบริบทของพื้นที่ประมาณนี้นะครับผมอ่าครับครับ
แต่แต่ทั้งผมเนี่ยจะเน้นหนักก็คือเน้นคนพิการที่อยู่ห่างไกลที่เขา เขา เขาไม่ค่อยเข้าถึงเรื่องนี้นักนะฮะ
อ่า
เพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยของผมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตำแหน่งที่ดูแลอยู่เนี่ย
อ่า ครับ โอ้เยอะเยอะนะครับครับผม
ส่วนใหญ่จะอยู่ไกลๆทั้งนั้นอำเภออุ้มผางอำเภอท่าสองยางอย่างเงี้ยครับพื้นที่ไกลๆแล้วก็ไม่ใช่ไกลแค่ตัวอำเภอนะครับมันออกไปนอกอำเภออีกซึ่งการที่เราจะลงไปนิเทศลงไปไปไปดูเขาทีนึงอาจจะต้องไปค้างคืนที่ในหมู่บ้านเลยอย่างเงี้ยเดินทางมาลำบากนี่
อืมอืมอืม ครับ ครับ อ๋อ อืมอืมอืม ครับผม
เราเน้นคนแบบนั้นนะฮะเนาะ
อ่าอ่าครับผม
ส่วนเรื่องที่สองที่เราทำก็คือเรื่องกลุ่มอาชีพที่เราใช้ประโยชน์จากมาตราสามสิบห้าในเรื่องของความช่วยเหลืออื่นใดนั่นนะครับเป็นการรวมกลุ่มแล้วก็หาสถานประกอบการมีการประสานกับส่วนกลางไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาครัฐและเอกชนเนี่ย
อืม ครับผม อืม อืม
หาสถานประกอบการเนี่ย ขอโทษทีประกอบการเนี่ยลงมาทำโครงการร่วมกับเรานะครับเป็นรูปแบบของกลุ่มอาชีพตรงนั้นนะฮะมันมันก็ดีอย่างหนึ่งคนพิการจะได้ไม่ต้องไปกู้เงินมารวมกลุ่มกันอะไรกันเป็นเงิน
อืม ครับ ใช่ใช่ใช่
เงินช่วยเหลือในมาตราสามสิบห้าที่ที่เขายินดีจะให้เลยเพราะว่าสถานประกอบการก็เห็นสิ่งที่เราทำก็คือมัน
ครับ อืม ครับ อ่า
มันตรงกับรูปแบบของเขาที่เขาทำอยู่ก็คือไอ้ เอส อาร์ เอส อี นั่นนะฮะ
อ๋อใช่ใช่
ที่เราทำลงไปเนี่ยคนพิการเนี่ยในจังหวัดตากตอนนี้ที่ได้รับประโยชน์ตรงในเรื่องการจ้างงานกับเราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
อ่าอ่าอ่า ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของเงินเดือนไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของเงินปันผลในร่วม ของกลุ่มอาชีพเนี่ย
อืม
ตกสี่ร้อยเกือบห้าร้อยคนนะ
โอ้เยอะเยอะจริงครับครับผม
เกือบห้าร้อย นะครับนะ
ครับอย่างครับ
ก็คือมันเป็นสิ่งที่ที่เราจับลงไปให้เขาเนี่ย ซึ่งคนพิการบางคนไม่เคยเป็นเจ้าของกิจการนะเดี๋ยวนี้เป็นเจ้าของกิจการแล้วก็คือมีหุ้นส่วนทำอย่างเช่นว่าโรงงานน้ำดื่มอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่า
หรือร้านค้าเป็นเจ้าของร้านค้าเนี่ย
อ่า
อันนี้บทบาทหน้าที่เรา
คือคือเหมือนคือคือถ้าฟังดูเป็นพิกิติเนี่ยคือเหมือนสมาคมเนี่ยคือเป็นเป็นองค์กรไม่ให้แล้วก็คือทำเครือข่ายไปให้ให้คนในพื้นที่ชนบทได้ได้เข้าถึงตรงนี้ใช่ไหมครับผม
เรา เราเป็นคนกลางอ่ะเหมือนกันเราเป็นคนกลางแล้วก็ประสานจัดหาสิทธิต่างๆเนี่ยลงลงไปให้เขาแล้วก็
อ่าอ่า อ่า ผม
ในส่วนของเราเนี่ยจะเน้นหนักมากว่า งบประมาณที่ลงมาเนี่ยเราจะไม่ผ่านสมาคมเราจะยิงตรงไปที่กลุ่มเลยหรือยิงตรงไปที่คนพิการเลยอันนี้เราเราจะไม่แตะเลยเราทำหน้าที่แค่ว่าหามาเนาะหามาเสร็จแล้วก็เงินลงเนี่ยก็ลงไปที่เขาแล้วเราก็ทำหน้าที่อันก็คือต้องตาม
อืมอืม อ่า ครับ
ต้องมีการติดตามแล้วก็ต้องมีการช่วยเหลือพัฒนาเขาจนกระทั่งทำให้กลุ่มอาชีพเขาเข้มแข็งและเขาอยู่ของเขาเองได้ในพื้นที่ของเขา
อ่า ครับ อ่า ก็คือถ้าถ้าฟังกับถ้าฟังพี่กิติแล้วคือ
อันนี้คือ
สมาคมก็คือเป็นตัวกลางอ่าไปไป
ใช่
อืม
คุยกับไปคุยกับสถานประกอบการนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ เราก็คือเป็นตัวกลางเชื่อมระหว่างสถานประกอบการกับคนพิการยิงโดยตรงเลยอย่างนี้นะครับอ่านะครับ
ครับ
พี่ยุนยามในฐานะ
เดี๋ยว
<laughs> คนภาคเหนือมีอะไรจะพูดคุยกับพี่กิติบ้างไหมครับตรงนี้นะครับอ่าครับเชิญเชิญได้เลยครับครับผมครับ
อ่า สวัสดีกิติ
สวัสดีครับพี่
ขอคุยอืมขอเรียนถามกิติสักเรื่อง เรื่องหนึ่งนะเรื่องคนพิการเรื่องอาชีพนี่แหละว่า
ครับครับ ครับ
คนพิพิการน่ะได้รับเอ่ออาชีพในด้าน เอ่อเกี่ยวกับ เอ่อส่วนของราชการน่ะ เช่น
อืม
รพสต
อืม
โรงเรียนหรือว่าอำเภอต่างๆเนี่ยมีมีมากน้อยแค่ไหน
เออ คนที่ทำงานในหน่วยงานภาครัฐที่เราประสานหามาตราสามสาม สามสิบห้าให้เนี่ยมีประมาณยี่สิบสี่คนมียี่สิบสี่คนเองครับไม่เยอะครับ ของผมจะเน้นหนักไปในเรื่องที่จะให้คนพิการเนี่ย
อืมอืมอืม
เขาไปขยายผลช่วยเหลือคนพิการคนอื่นต่อครับ อย่างเช่นชมรมคนพิการระดับตำบลผมเนี่ย
อืม
คนที่เป็นประธานเลขาเหรัญญิกสามคนเนี่ยจะได้เงินเดือนมาตราสามสามผมจะวางล็อกไว้แบบนี้ ให้เขาไปขับเคลื่อนงานชมรมลงไปช่วยเหลือคนพิการในพื้นที่มีการเยี่ยมบ้านพาคนพิการในพื้นที่ห่างไกลออกมาจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ช่วยเหลือสิทธิขั้นพื้นฐานทั้งหมดนะครับ
อืม อืม
นั่นนะฮะแล้วก็อย่างเช่นขาดเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ยสมาคมก็ต้องก็จัดหาไปให้แล้วก็ส่งต่อไปให้ชมรมคนพิการระดับตำบลที่ที่มีที่เราจ้างงานเอาไว้เนี่ยตัวประธานเลขานิกเนี่ยก็ลงไปกระจายให้ในพื้นที่ต่อเนี่ย
อืม อืมอืมเออแล้ว
จะเน้นตรงนี้นะ
ครับได้เรื่องอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของคนพิการกับการเกษตรนะ
ครับ ผมมองว่าถ้ากลุ่มเกษตรเนี่ย ผมกลัวไม่ยั่งยืนนะครับพี่นะผมกลัวไม่ค่อยยั่งยืนแล้วผมเห็นหลายๆกลุ่ม
อืม
ครับผม
ทำมาแล้วเนี่ย ทำมาแล้วมันก็เกิดอุปสรรคอย่างเช่นราคาพืชผลตกต่ำผลผลิตอย่างเงี้ยก็มันเจอปัญหาโรคโรคพืชโรคสัตว์อย่างเงี้ยไอ้ทางเราไม่กล้าเสี่ยงของผมเนี่ยในกลุ่มอาชีพมันจะเป็นแนววิสาหกิจชุมชนครับ
อืม อืม อืม
เป็นแนวเชิงพาณิชย์
อ๋อ
แนวเชิงพาณิชย์ก็
เชิงพาณิชย์อืมอืม
ครับเป็นเชิงพาณิชย์ผมมีโรงงานน้ำดื่มอยู่ทั้งหมดสามแห่งนะที่ที่เอาลงไปให้เขานี่ก็คือที่โมโกอำเภออุ้มผางเนาะ
อืม
มีที่
อืม
ตำบลโป่งแดงเขตอำเภอเมืองอันนั้นแล้วก็มีที่ตำบลวาเล่อำเภอพบพระ
อืม
แล้วก็มีโรงสีข้าวเนาะมีมีเรื่องโรง
อืมอืมอืม
เป็นโรงสีข้าวขนาดกลางนะไม่ใช่ขนาดเล็ก
อืม อืมอืมอ๋อ
ที่ตำบลพะวออำเภอแม่สอดเนาะอันนี้ฮะแล้วก็มีกลุ่มร้านค้าชุมชน
อ่า
อ่าอยู่ที่ตำบลแม่ละ อำเภอท่าสองยาง
อืม
ที่แม่ละเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ผลดีผลกำไรสูงจนกระทั่งเขาสามารถที่จะออมเงินเก็บเงินกันไว้เนี่ย จากเช่าที่ตอนนี้ซื้อที่เองแล้วก็สร้างร้านเองเป็นของเขาเองหมดละ แม่ละ
อืมนี่นี่เฉพาะน้ำ
ครับผม
อันนี้เป็นร้านค้าชุมชนฮะส่วนน้ำดื่มทั้งสามแห่งก็ตอนนี้ผมวางมือหมดละ
อ๋อแล้วครับชุมชนไหม อืมอืม
เราเราตามได้ดันได้ประมาณสามปีซึ่งตอนนี้เราวางหมดเลยนั่นนะสมาคมเริ่มวางแล้วนะฮะ
อืม
หมายถึงว่าเขาอยู่ด้วยตัวเขาเองแล้วก็มีผลกำไรมีเงินปัน
อืม อืม อืมอืมอืมเขาจัดการบริหารจัดการเองหมด
จากการเองหมดครับเพราะว่าเหนื่อยหน่อยว่าปีที่หนึ่งปีที่สองที่เราจะต้องค่อยๆปลูกปั้นขึ้นมาทั้งเอานักวิชาการลงทั้งเอาอะไรลงหลายๆอย่างสอนเขา
เออ อืม อืมอืม
นะฮะ
อืมแต่ละกลุ่มเนี่ย จะมีคนพิการรวมกลุ่มกันจำนวนเท่าไหร่
เอ่อสิทธิ์ที่ใช้เนี่ยประมาณกลุ่มละยี่สิบสิทธิ์ ยี่สิบเนาะประมาณยี่สิบสิทธิ์เสร็จแล้วก็
อ๋อ อืม
ยี่สิบ
เอ่อแต่คนทำงานจริงๆอ่ะก็ เจ็ดคนแปดคนต่อกลุ่มฮะสำหรับคนทำงานจริงอยู่ในนั้นนะ
อืมอืมอืม อืม
ที่เป็นคนพิการนะทำงานกันอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ครับ อืม
อ่าฮะแล้วก็
อ่าอ่า
ในตัวแต่ละกลุ่มเนี่ย คือคือผมจะเน้นว่าพยายามเทรนเขาให้เขา เขาเข้มแข็งแล้วก็เขาจัดการกันเองให้ได้อ่ะมันจะได้ไม่เป็นภาระของเราต่อไปนั่นก็ถือถือว่าคือตอนนี้สามกลุ่มที่ผมวางมือแล้วเนี่ยก็คือผมสามารถมีเวลาที่จะสร้างกลุ่มใหม่ก็อย่างเช่นผม
อืมอืม
อ่า
ก็เลยวางแผนว่าปีหกสี่จะเกิดโรงงานนะน้ำดื่มขนาดกลางอีกที่หนึ่งอีกนะฮะตอนนี้ทั้งห้าหกกลุ่มของผมเนี่ย เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนเนี่ยจะจะเรียกมาคุยกันเพื่อที่จะเตรียมเรื่องไอ้วิสาหกิจ ในไอ้ อะไรนะไอ้ เอส อี อะครับผมเตรียมจะทำ เอส
เอสอีเอ่อ
อี
เอส อีใช่
อ่าผมเตรียมจะทำ เอส อี เพราะว่าเราดูผลกำไรของแต่ละกลุ่มแล้วตอนนี้สามารถทำได้แล้ว
อืม อืมอืม
แต่กำลังต้องต้องจับทั้งห้ากลุ่มมานั่งคุยกันก่อนว่าจะทำรูปแบบส่วนกลาง มาลงที่สมาคมไหมหรือแต่ละกลุ่มจะไปทำตำบลใครตำบลมันอันนี้เดี๋ยวให้เขาตัดสินใจ
อืม
ซึ่งซึ่งเรากำลังจะเริ่มแล้วโดยที่อย่างของแม่ละเนี่ยร้านค้าชุมชนเนี่ยเขาวางแผนไว้แล้วก็คือเขาจะเอาผลกำไรของเขาเนี่ย
อ่า อืม
มาทำเป็นสร้างเขาจะมาสร้างบ้านพักรองรับคนพิการที่ถูกทอดทิ้งนะเพราะว่าหลังจากที่เขาสำรวจมาแล้วเนี่ยเขาเจอสองเคสที่ถูกทอดทิ้งอยู่
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ต้องมาดูแลกันเองแล้วพี่นะ
อืมอืม
แล้วก็เป็นตำบลค่อนข้างพร้อมนะพี่
และ อืม
หลังจากที่เราทำร้านค้าชุมชนเขาขยายไปเรื่อยเรื่อยจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เขาเขาซื้อรถรถกระบะนะเป็นของเขาเองนะ
อ่า
เป็นชมรมคนพิการระดับตำบลนะซื้อรถป้ายแดงกันเองอะไรกันเองแล้วก็คอยรับส่ง
อ่าอ่าอ่า อ๋อ ซื้อโอ้โห
รับส่งคนพิการไปโรงพยาบาลไปทำธุระอะไรมีตำบลแม่ละเนี่ยมี
ซื้อป้ายแดงเลยนะ
ป้ายแดงเลยฮะ
โอ้โหแสดงว่าเข้มแข็งมากเลยเนี่ย
นั่นนะใส่หลังคาใส่อะไรนั่นนะฮะเขาเขาดูแลกันเองคือตำบลนั้น
เออ อืมอืมอืม
จะเป็นตำบลต้นแบบละใกล้ละ
ครับครับครับ
เหลือแต่งาน เอส อี ที่จะเกิดในพื้นที่เขาแค่นั้นเองนอกนั้นสมบูรณ์แบบแล้ว
อ่า
เอ่อ กิติ
ครับ
มีกลุ่มไหนมั่งที่ว่าดันยังไงก็ไม่ไม่สำเร็จมีไหม
มีมีมีพี่มี
ดันยังไงก็ไม่สำเร็จ
อ่าอันนี้อยากถามพี่กิติอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
ในเรื่องส่วนของผมผมถามสองส่วนเนาะอ่าสามสองส่วนก็คือประเด็นแรกก็คือในในในเรื่องของปัญหาเนาะปัญหาเวลาไปเจรจากับสถานประกอบการหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงตรงนี้มีปัญหาอะไรบ้างครับพี่กิติเอาเอาประเด็นตรงนี้ก่อนนะครับระหว่างระหว่างองค์กรคือสมาคมกับกับสถานประกอบการตรงนี้มีปัญหาอะไรบ้างครับเวลาเจรจาครับ
เป็นในเรื่องจ้างเหมาบริการไม่มีปัญหาหรอกครับ
อ่า
แต่ถ้าเป็นกลุ่มอาชีพเนี่ยจะมีปัญหาสถานประกอบการก็ไม่มีปัญหาครับ
อืม ครับ
เพราะว่าโครงการที่เราเสนอเนี่ยมันจะเป็นโครงการค่อนข้างโดนอ่ะอืมค่อนข้างโดนแต่คนที่มีปัญหาก็คือจัดหางาน
<laughs> ทุกจังหวัดเลยพี่เกือบก็ทุกจังหวัดเลยครับผมอ่าอ่าครับ
จังหวัดครับ ของผมนี่ก็คือในตอนยื่นเนี่ยของเราเนี่ยทำผ่าน ทำผ่านอีกองค์กรหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าตัวผมก็จะไม่ค่อยขึ้นกรุงเทพเองผมจะผ่านอีกองค์กรหนึ่งให้ให้เขาเป็นคนยื่นแล้วก็
อ่าอ่า
กับสถานประกอบการให้ตรงเนี้ยก็เจอปัญหากับ
อ๋อ
จัดหางานแล้วครับที่เขายังไม่ค่อยเข้าใจอ่ะแล้วก็
อ่าอ่า
อืม
ตัว ตัวกฎหมายเนี่ยมันออกมาโอเคค่อนข้างดีแต่ตัวระเบียบในเรื่องแนวทางปฏิบัติเนี่ยมันมันไม่ชัดเจน
อืม
ในเรื่องการส่งเสริมคนพิการมีงานทำไม่ว่าสามสามสามห้าจริงๆมันเป็นบทบาทหน้าที่ของรัฐนะ จริงไหมพี่
ใช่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 
ถูก
จริงไหม
ครับใช่
ต้อง
อ่า
ถูก
แต่แต่
อ่า
ต้อง
พอเราไปทำเสร็จปุ๊บ
อืม
มัน มันไปเจออะไรที่มันเป็นเงื่อนไข มันไม่ได้อยู่ในกฎหมายอ่ะ
อืม เออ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 
ไอ้พวกเงื่อนไขพวก พวกสร้างอะไรกันขึ้นมาเยอะเกินที่กฎหมายกำหนดอ่ะมันไปเจออย่างนั้นอ่ะ
อืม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 เงื่อนไขนะ
เจอ
อืม
อ่าครับยิน
จริงๆเนี่ย ในเรื่องที่จะทำให้คนพิการมีงานทำมันเป็นหน้าที่เขาแต่เรามาช่วยแทนที่จะอำนวยความสะดวกกับเรามันไม่ใช่อ่ะ
ใช่ใช่
มันไปสร้างเงื่อนไขอะไรกับเราเยอะแยะเลย
อืม
คือ
ต้องต้องถามหลายๆคนอ่ะ
คือพอ เออ พอพอพี่พอพี่กิติพูดมาตรงนี้ก็คือหน่วยงานรัฐเนี่ยคือต้องอำนวยความสะดวกใช่ไหมครับผม
ครับ ใช่
อ่าแต่แต่ปัจจุบันเนี้ยคือหน่วยงานภาครัฐเนี่ยคือมาสร้างเงื่อนไขให้กับองค์กรให้กับ
ใช่ อืม
คนพิการเองอ่านะครับอย่างนี้นะครับ
แต่ถ้ามันอยู่ในระเบียบหรืออยู่ในตัวกฎหมายเราไม่ว่าไง
ใช่ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวนี้มันตีความไปอะไรก็ไม่รู้แล้วก็การยื่นเอกสารบางครั้งเนี่ยขอจนเกินเหตุอ่ะ
อ่า
ขอจนเราไม่รู้จะส่งนี่เสร็จขอโน่นเพิ่มขอนี่เพิ่มอย่างเงี้ยมันมันจนแบบโอ้โหหนักเหมือนกันเหมือนกันในช่วงยื่นเนี่ยจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างหนักแล้วก็ปวดหัวมากๆนั่นแหละปวดหัวมากๆ
อืม
ก็ก็
นั่น
อืม
อันนี้อันนี้พอพอได้ประเด็นนะพี่ยามนะก็คือปัญปัญหาเนี่ยตอนนี้คือถ้าถ้าฟังดูแล้วเนี่ยคือพี่ยามถ้าพี่กิติสะท้อนมามาเราฟังเนี่ยคือในเรื่องใน
กับกับกับ อืม
เรื่องระหว่างของสถานประกอบการองค์กรเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่อ่า
อืม ครับ ครับใช่ใช่
องค์กรนี่เขาก็เป็นคนเจรจาให้เป็นเป็นองค์กรกลางให้แต่พอมาดูพอ
อืม เป็นสื่อเป็นสื่อ
อ่าไปพอมาหน่วยงานภาครัฐเนี่ย มันจะมีปัญหาเหมือนเหมือนกับที่พี่กิติบอกกับทางวิทยาก็คือ
อืม อืม ครับครับ
สร้างเงื่อนเงื่อนไขตรงนู้นขึ้นมาเอกสารตรงนี้ขึ้นมาแทนที่ว่าคือมันมันจะรวดเร็วกลับเป็นช้า
อ่าอ่าอ่า
อย่างนี้นะครับปัญหาเรื่องของของคนที่ไปทำงานตอนนี้มีมีปัญหาอะไรบ้างในในพื้นที่ว่าคือคนพิการเขามีปัญหามีอะไรรายงานไม่ถูกต้องหรือทำไม่ถูกต้องตรงนี้มีปัญหาอะไรบ้างครับพี่ครับครับ
ในเรื่องการรายงานผลการดำเนินงานไม่ว่าจะเป็นรูปแบบจ้างเหมาบริการกับกลุ่มอาชีพเนี่ยนะ มันต้องใช้องค์กรคนพิการหรือองค์กรประสานเนี่ยเป็นคนทำอย่างเดียวเลยเพราะว่าคนพิการในพื้นที่เขาเขาไม่มีความรู้หรอกที่จะท
อืม อืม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 ใช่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 
ำนั่นนะครับมันต้องเป็นเรา
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นอืมอืม
ใช่ครับ มันต้องเป็นเราอย่างเดียวในการทำของพวกนี้นั่นนะฮะแล้วก็ในเรื่องของ
อืม ครับ อืม
ของ ปัญหาที่มันเกิดในการเรื่องคนเนี่ยมีนะมีมี
อืมอืม
แต่ทีเนี้ย
ครับ
ผมจะป้องกันตั้งแต่แรกเนี่ยในการคัดคนเข้ามารวมกลุ่มกันอะไรกันเนี่ยเราเราเรา เราจะค่อนข้างสกรีนเนี่ยสกรีนเข้ามา
อืม
อืม
จะเอาใครเข้ามามั่วซั่วอย่างเงี้ยเราเราไม่เอา เพราะว่า
อืมอืม
เคยเจอประสบการณ์อย่างนี้ว่าเอาเข้ามาแล้วเสร็จไปเบี้ยวกลางปีบ้างไปอะไรบ้าง
อืม
อ่า
มีครับมีนั่นนะฮะ
อืมอืม อืม
ใจที่สำคัญที่จะทำให้สำเร็จเนี่ยก็คือตัวคน หลัง
อ่า
อืม
จากที่ผมทำมาเนี่ยนะเข้าจะปีที่ห้าแล้วเนี่ย ถ้าคนพิการพร้อมมีความมุ่งมั่น มีความเข้มแข็งกันในพื้นที่รวมกลุ่มกันได้
อืม
มีความสามัคคีกันนะไปรอด
อืม อืมอืมอืม
ไป แต่ถ้าเกิดไปเจอคนพิการที่ที่ไม่พร้อมหรือคนพิการรู้มากว่าเอ้ยเงินกูเข้ามาสิกูแบงอย่างเงี้ยจบเลย
อืม
งั้นนะจบเหมือนกันแล้วหรือว่าคนพิการที่ดันแล้วดันอีกเนี่ยกลุ่มน้นดันแล้วดันอีกก็ไม่เอาอย่างนี้ก็ไม่เอาเนี่ยมีเหมือนกัน
อืม
อ่า
มีเหมือนกันก็อย่างผมเนี่ยเจ็ดกลุ่มล้มเกือบล้มกลุ่มนึงตอนนี้ยังคาอยู่เลยยังไม่ได้ขึ้นไปแก้ไขว่าจะเอาทำเดินหน้ากันยังไงต่อหรือจะไปเปลี่ยนอาชีพหรืออะไรเดี๋ยวไปว่ากันที
อืม
สุดท้ายเนี่ยคืออยากให้พี่กิติได้ได้ได้ฝากเขาเรียกอะไรนะ ให้จังหวัดอื่นได้ได้สร้างงานสร้างอาชีพตรงตรงนี้คุณผมว่าเนี่ยถ้าฟังฟังสมาคมคนพิการของตากแล้วคือเป็น
เออ
อืม
องค์กรที่ต้นแบบจริงๆนะครับอย่างนี้ หลายองค์กรในในหลายจังหวัดแล้วก็ยังเขาเรียกว่าคือยังวางเหมือนกับตั้งกำลังตั้งต้นนะพี่ยามเนาะกำลังตั้งต้น
อืม อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ตอนนี้พี่กิติอยากอยากจะฝากว่าเออองค์กรถ้าจะเริ่มตรงนี้คือมันจะเริ่มตรงไหนก่อนเนี่ย
ให้
ก็เราเราเหมือนกับเราเป็นตัวแทนคนพิการในจังหวัดเนาะ
อืมอืม
นั่นนะฮะ ที่ที่ที่ขึ้นมาแล้วก็เรายอมรับตัวเองว่าเราเป็นผู้นำอะครับเนาะ บทบาทหน้าที่เนี่ยของเราเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่ามีแค่คุ้มครองและพิทักษ์สิทธิ์อย่างเดียว นั่นนะฮะสิ่งที่เราทำก็คือเรื่องการส่งเสริมให้คนพิการเนี่ยเขามีความเป็นดีอยู่ดีอันเนี้ยมันเป็นหน้าที่หลักมากๆผมผมจะหนักในเรื่องนี้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากเราจับจุดได้แล้วว่าเรื่องอาชีพมันมันจะเป็นตัวเริ่มของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาทุกด้านมันจะตามมาเอง
อืม อืม
ถ้าเกิดว่ามีอาชีพ
อืม
ตามมาเองฮะเพราะว่าผมสังเกตได้เนี่ยอย่างกลุ่มคนพิการปลูกป่าของผมเนี่ยผมมีกลุ่มคนพิการปลูกป่านะทำมาสี่ปีแล้ว
อืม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 
ปลูกกันอยู่เนี่ย หลายๆคนตอนนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งนั้นเลย นั่นนะจากมาแย่ๆเดี๋ยวนี้ซื้อมอเตอร์ไซค์มีโทรศัพท์ของเขาเอง
อืม
ตัวดีสุขภาพโอเคดูดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ
อืมอืมอืม
การที่เป็นคนบนดอยเลยอะครับเป็นกะเหรี่ยงบนดอย
อืมอืมอืม
ชีวิตเขาเปลี่ยน ชีวิตเขาเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยให้กับเขาเนี่ยมันมันมันเหมือนกับเรา
อืม
เราไปสร้างหรือไปดันให้เขาเกิดชีวิตใหม่ขึ้นมา อันเนี้ยผู้นำคนพิการทุกคนผมอยากให้เป็นอย่างนี้นะ
อืม อืมอืมอืม
ทุกจังหวัด เป็นอย่างนี้แต่แต่ละจังหวัดมันก็ไม่เหมือนกันอีกซึ่งบางจังหวัดก็ไม่สามารถที่จะจะประสานกับสถานประกอบการได้อีกนะฮะ
ครับใช่ใช่
มาที่จะประสานสถานประกอบการบางจังหวัดก็ อบอ่าสมาคมแห่งประเทศไทยเรียกอบอู้ยกูรีบไปเลยเนาะพอกลับมาไม่ก็วางแม็กอย่างเงี้ยเออ แม็กเรามันต้อง
อบ อบและกรอบ
มันมันมีหลายอย่าง <laughs> อบแล้วก็ออกนะมันมันมันมีหลายอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
เราเราต้องรู้ตัวเราเองอะครับว่า เราเป็นผู้นำและเป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัดโดยที่สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยแต่งตั้งเราขึ้นมาแล้วเนี่ย
อืมอืม
เราก็ต้องทำโจทย์เพื่อคนพิการในจังหวัดเราตามบทบาทหน้าที่ที่เราได้รับมาเนี่ย นั่นนะฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องอาชีพเนี่ยมันมันเป็นสิ่งสำคัญของคนพิการในจังหวัด
เออ
เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ไปอบรมกับทางสมาคมบ่อยนักได้แต่ส่งลูกน้องไป
อืม
ลูกน้องไปก็กลับมาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะทำไมจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ไม่มีเหมือนจังหวัดตากบ้างไม่เหมือนสระบุรีบ้างอย่างนี้เนาะที่เขาได้ข่าวเนาะที่ส่งเสริม
อ่า อ่า
งานกันอย่างเงี้ย เอ่อ ผมก็บอกลูกน้องว่าทำไมไม่ถามเขากลับไปแล้วทำไมคุณไม่ทำ <laughs> ผมว่าแล้วทำไมคุณไม่ทำ นั่นน่ะนะแล้วทำไมคุณไม่ทำล่ะว่างั้นแต่บางทีก็ก็ต้องเห็นใจเขาว่า เขาเขาอยากทำแต่เขาไม่รู้จะไปประสานกับใคร
อืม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 
นะ ไปประสานกับใครเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นผู้นำแล้วก็ต้องมีความกล้าด้วยกล้าที่จะส่งโครงการ
ใช่ อืม
กล้าที่จะจะเข้าไปพบสถานประกอบการใหญ่ๆเพื่อนำเสนอโครงการดีๆ
อืม อืมอืม
เนาะโครงการดีๆนะครับโครงการดีๆเออให้
ใช่ใช่ใช่
ประกอบการให้เขาเขาสามารถนำเงินนั้นมาลงทุนให้กับคนพิการในจังหวัดเราได้อย่างเงี้ย
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่กิติอย่างมากนะครับก็ขอพี่กิติรักษาสุขภาพแล้วก็ต่อสู้กันไปเรื่อยๆนะครับพี่กิติโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ